นี่เป็นบรรยากาศแบบพ่อแม่เซ็นยินยอมให้ลูกไปแล้วนะคะ เขาเซ็นยินยอมแล้วนะครับ
อะไรก็ตั้งไม่ได้อะ
ไม่ได้เขาเอาตัวจริง อุ๊ยน้ามิ้วกับน้าฮันนี่จะต้องคิดถึงน้องต้นมากแน่ๆเลยโอ้ เดี๋ยวไม่ทัน ได้ไป อุ้ย
ว่าหนาเศร้าเออมิดกันเนาะ
ต้นเอามาให้นะสาว ต้น เราไปไหนกัน เช็คอินเหรอ
เช็คอิน
ไป ได้เลยไปเร็ว สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่อง Onanongg นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นทริปที่ตื่นเต้นมากเพราะว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันนะ ไปพัทยา วันนี้น้องต้นจะพาทุกคนไปพัทยานะคะแต่ทริปนี้เราไม่ได้มากัน2คนนะเรามาพี่ชินน้องโชนครูกล้วยแม่เจี๊ยบด้วยใช่ไหมเพราะว่าและทริปนี้ไม่มีแม่หวานทำไมเพราะว่าแม่หวานทำไม
ท้องอยู่
แม่หวานท้องอยู่ใช่ไหมแม่หวานเดินทางไม่ได้นะพ่อต๋องก็ต้องเฝ้าบ้านใช่ไหมน้องต้นก็เลยมากับน้าสาว นี่ผู้ร่วมทริปอีกคนนะคะยายเจี๊ยบนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวขึ้นเครื่องนะคะไปพัทยากันนะคะแล้ววันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยไปพักกันที่โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์พัทยานะเป็นโรงแรมอวกาศใช่ไหม
ฮะ
โอเคเดี๋ยวไปดูการเดินทางของเรากันนะคะบ๊ายบายปิดกล้องเลย โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์สเปซพัทยานะคะถึงเรียบร้อยแล้วเย้
เย้
หลังจากนั่งเครื่องมานานมากนะคะตอนนี้รอเช็คอินเข้าแถวเช็คอินกันดีกว่านะทุกคน
ครับ
คือ room type ที่เราจองห้องมาเดี๋ยวเราจะบอกนะคะมันเป็น connect room นะมันเป็น connect room ที่แบบว่าเปิดตรงกลางได้เลยนะอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวรอดูกัน ว่าจะเป็นยังไงไปเช็คอินกันก่อนครับ
ไปเช็คอินบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ตอนนี้ห้องยังไม่ได้นะคะเวลาเช็คอินก็คือบ่าย 2นะคะก็คือตอนนี้เป็นบ่ายโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ห้องที่นี่ค่อนข้างเยอะมากๆนะคะประมาณ 400 กว่าห้องอ่ะเราไม่มั่นใจว่าจำนวนเท่าไหร่นะคะแต่ว่าคนค่อนข้างเยอะมากจริงๆเสาร์อาทิตย์ ไปค่ะไปหาข้าวกินกันก่อนนะเพราะว่าตอนนี้หิวข้าวมากตั้งแต่เช้า นี่นะคะร้านมันระวัง นี่ น่ากินมาก
อีกหนึ่งคำนะครับ
เอ้ยน้องต้นมานี่น้องต้นมานี่
มาจริงด้วยหน่อยโอ้ยสไลเดอร์อะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ยังสวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเล่นเดี๋ยวปิดกี่โมงเหรอคะสำหรับ โอเค1 ทุ่ม ค่ะห้องก็ที่จะรีวิวก็ประมาณนี้เลยนะคะ อุ้ย คือโรงแรมอ่ะมันเป็นแบบโรงแรมเพิ่งเปิดใหม่นะคะ ก็เลยแบบว่าทุกอย่างมันก็ยังดูใหม่หมดอะไรเงี้ย แต่ว่าห้องสำหรับเราเราคิดว่ามันไม่ได้กว้างมากนะ แต่ว่าวิวอะเราว่าเราชอบวิวนะวิวสวยมากเลย จะเป็นทะเลแบบนี้เลยห้องเรา
ต้นเนี่ย เฮ้ยต้นอย่าแต่งเอาตัว ไปอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
ไม่ ไปไหนอะ
ไปเล่นน้ำไง
ได้แต่งตัวไปไหนอะ
ไปเล่นน้ำไง
ไม่
อ้าวแล้วคุณก็อดไปเล่นนะอะไร
ก็ใครให้เล่นน้ำอะ ไปทำอะไรให้แต่งตัวทำไม
ก็ไปเล่นน้ำเข้ามาแล้วแต่งตัว
โอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ตัวเฮ้ยอาเออัวต้นอาเอต้น
ตอนนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไปเล่นน้ำมาดูคลิปเราได้นะคะใช่
<laughs> ไปสวนน้ำนะครับสวนน้ำจะปิดกี่โมงนะพี่ชิน
บายบาย1 ทุ่ม
สวนน้ำจะปิด1 ทุ่มนะคะที่นี่ ตอนนี้เป็นเวลา 4:30แล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นสวนน้ำกัน บ๊ายบาย
บา ย
โอ้ เราจะพาไปดูสวนน้ำกันไปโอ้ โอ้ยลมแรงมาก ขอบคุณครับพี่ด้วย ขอบคุณครับพี่ด้วย อะไรนะ อะไรนะ
ไอหมวกนะ
ไม่ใช่หล่อจังเลย Good morning นะคะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบ6:30นะคะ เช้ามาก แต่ว่าอากาศดีมาก คือฝนไม่ได้ตกอะไรนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้plan ของเด็กๆก็คือวันนี้จะไปเที่ยวสวนนงนุชกันนะคะ แล้วก็ไปคาเฟ่ที่มันมีปลาคาร์ฟนะ นั้นก็เดี๋ยวตอนนี้ไปกินข้าวเช้ากันก่อนนะคะ แล้วก็ ไปดูว่าบุฟเฟ่ต์รายเช้าของเขามีอะไรบ้าง เดี๋ยวตอนนี้แบบว่าไปปลุกน้องต้นกันก่อนนะคะ ว่าจะตื่นไหม หรือเขาตื่นแล้ว เฮ้ย ครับ ครับ
ไม่ มันมีผัก
ไม่ใช่น้าสาว
ดูผักดูผัก
ฟัง ไม่ใช่ผักค่ะน้าสาวใส่ชีส น้าสาวใส่ชีสเขารู้อยู่ว่าเอ็งไปกินผัก น้าสาวใส่ชีส ไม่ใช่ผัก
ผัก
ชีส นี่อันผักเนี่ยของน้าสาว
ก็เลย
ไก่ย่างน้ำจิ้มแจ่วนะคะ เราว่าลายบุฟเฟ่เขาเยอะเลยนะ แล้วก็มีทุกอาหารเลยนะครับ
ใช่
ใช่ไหมลายบุฟเฟ่เขาเยอะ มีทุกอาหาร เราว่าอิ่ม แล้วก็วิวดีมากๆเลย เราจะไปไหนกันครับ
กำลังไปคลิปขอบคุณค่ะ
ไปคิดคลับ ไปดูกันนะคะคิดคลับ บ๊ายบาย ลงชั้นไหนอ่ะ อ๋อชั้นหนึ่ง ชั้นเมื่อวานที่เราไปเล่นน้ำกันนะคะ ไปดูกัน
โอ้ ทีนี้ยังไม่โดนนะ
ไม่เห็นโดนเลย อันนี้เป็นบริเวณสนามกอล์ฟนะคะที่เมื่อคืนดูกัน ลิดคิดนะคะอุ้ย แข่งกันเหรอ มาดิ เธอคิดว่าเธอจะสู้ฉันได้เหรอ
นะ เก็บบ้านแล้ว ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราจะทำให้ไหม
เดี๋ยวก็ค่อยแข่งกันให้นาชนเล่นก่อนใครแพ้ เล่นแค่เนี้ย พอใจแล้วเหรอ
กุ้งยังไม่หมดครับ
นี่ไงกุ้ง อันนี้กุ้ง
อันนี้มันสีได้นะ
อันนี้กุ้ง
ทั้งหมด20 ล้านบาทครับ
20 ล้านเลยเหรอ ยา ไหนดูดิ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนนงนุชเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นที่เหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอะใฝ่ฝันของเด็กๆทุกคนนะที่ต้องแบบมาที่เนี่ย ว่าตอนนี้ก็ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเลือกเป็น Sightseeing Bus แล้วก็ Beautiful Garden นะคะ คือมันจะมีแพ็กเกจให้เลือกแบบว่า เยอะมากนะคะที่แบบว่านั่งรถชมวิว หรือชมการแสดงไหมหรือบวกอาหารด้วยไหมหรือเงี้ยทุกคนก็มาดูหน้างานก็ได้ หรือดูในตามนู้นก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็คือต้นน่ะ ตื่นเต้นมาก เพราะว่าต้นน่ะนางชอบไดโนเสาร์ นางก็เลยตื่นเต้นกับทุกอย่างที่เป็นไดโนเสาร์ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะว่าจะแบบเป็นยังไงบ้าง ไปค่ะ เอาสองครับ พี่ชินหยิบเลยลูก มา เร็ว มาเร็วๆ มา ตามน้าสาวมาน้าสาวเร็วๆ อย่ามาป๊อด เอาแล้วเมื่อกี้อยากดู มายืนตรงนี้ก็ได้มา ช้างไม่ถึงมาเร็ว เร็วๆ เร็วเลย นู่นนะชินให้นู่น ต้นมานี่เร็ว ต้นเร็ว นี่มาเร็ว เออ มาสิ มานี่ มานี่ ไม่เอากล้องมา เอากล้องมา เอากล้องไหมนะสาว
ไดโนเสาร์เจอ
เขามี
ขึ้นต้นด้วยแรป raptor raptor เห็นไหมพี่ชินรู้แรป
มั่วทั้งคู่เลยบาทาโดปัสเนี่ย
แต่มันเหมือน raptor อะ
เขาเขียนอยู่บาทาโดปัส
แต่ raptor มันก็อย่างนี้แหละแต่มันอาจจะผอมกว่านี้นิดนึง
เขา
ไป
เที่ยวกับน้าสาวเป็นไงบ้างคะ
เจ็ด
สนุกไหมครับ
สนุกครับ
โอ้ย ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย เจอกันคลิปหน้านะครับ
ครับ
ก็จะเป็นพี่ชายแล้วใช่ไหม รอติดตามกันนะคะฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ต้นมานี่ใกล้ๆดิ มาใกล้ๆดิ สารภาพมาดิ ตดหรือเปล่า
ตด
ใช่ไหม
ใช่
น้าสาวได้กลิ่นนะเหม็นมาก ไม่ได้นะเรายังไม่ลงเครื่องเลยต้นตดหรอ เหม็นมาก